สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมมาแนะนำรถ cab 4 wheel กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม แต่ว่าคันนี้เป็นรถสีส้มนะครับ ลงเล่มเป็นสีส้มเลยนะครับผม เป็นปี 2018 เลขไมล์60,000 นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 504,000 บาทนะครับ 504,000 บาทนะ เป็น cab เปิดได้ พร้อมกับในส่วนของหลังคาทรงกระดองเต่านะ แบบนี้นะ ทรงกระดองเต่าแบบนี้นะ แซมพาไปดูด้านท้ายๆก่อนนะครับผม นี่ จะเป็นทรงกระดองเต่า แบบนี้นะ นี่นะครับผม อย่างที่แซมบอกนะครับ รถมันเป็นรถสีส้มเลยนะครับเนี่ย ลงเล่มสีส้มแล้วนะ ปี 2018 นี่นะครับผมกระบะบรรทุกแบบมีหลังคานะ 2,400 ซีซี เป็น cab 4 wheel เกียร์ธรรมดานะครับผม นี่มาให้ดูด้านท้ายก่อน นี่นะด้านท้าย ก็ ลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่นะ ปี 18 นะครับคันนี้นะ จะบอกว่าช่วงล่างคันนี้สวยนะ ดู เนี่ยท่อไอเสียขาวจั๊วเลย เนี่ยนี่ครับ ไม่มีสนิมนะครับผมไม่มีสนิมนะ เนี่ยดูคัสซี ไม่มีสนิมเลย สวยงามนะคัสซีสวยงามนะครับผม มาดูด้านหน้าก่อน เนี่ยมันเป็นสีมาจากโรงงานเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของพวกซับในเนี่ย จะเป็นสีขาวอยู่เห็นไหมครับเนี่ยเป็นสีขาวคานเดิมๆสวยงามนะเนี่ยยังเป็นสีขาวอยู่เนี่ยพวกซับในเนี่ยเป็นสีขาวทั้งหมดนะ แต่ตัวรถภายนอกเป็นสีส้มนะเนี่ย แผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบๆอยู่นะครับคานเดิมๆสวยงามนะ ดูคานหน้า เนี่ยยังสวยอยู่เห็นไหมครับเนี่ยคานตรงแนวเลย นะครับผม ฝานี่คือ ทำสีมาทั้งฝาเลยนะครับผมเนี่ยทั้งฝาเลย นะตัว E Plus เนี่ยจะได้ในส่วนของไฟหน้าจะได้ตัว ไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับหรือ Daytime Running Light นะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอนรวมถึงไฟตัดหมอกด้วยนะ สติกเกอร์สะท้อนแสงแกะออกให้นะนี่แกะออกให้นะ ขออนุญาตปิดฝานิดนึง เนี่ย ฝุ่นอาจจะเยอะนิดนึงนะจอดอยู่ข้างในเลย นะครับจอดอยู่ซอกด้านในเลยนะครับผม มาลองดูก่อน ลูกค้าก็ลองพิจารณาดูนะครับผมสีส้มก็อาจจะโดดเด่นเป็นสง่าเลยนะ นี่นะนี่นะครับผม นี่นะ ก็คอนโซลก็มาตรฐานเลยครับแอร์แบ็กคู่นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวแซมพาไปดูฝั่งคนขับดีกว่าตรงนี้มันแคบ นะครับผม มา ลองดูนะครับผม นี่คันนี้เลขไมล์ที่แซมบอก 65,420 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ แล้วก็นี่เป็นระบบขับเคลื่อน นะครับขับ 4 ขับ 2 4 low 4 high 4 low นะหน้าจอตัวนี้ก็เป็นระบบสัมผัสแล้วนะครับผมเป็นระบบสัมผัสแล้ว นะมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยอันนี้คือมาจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ นี่นะ เป็นระบบสัมผัสเลยเปิดก่อน นี่นะ เปิดเสียงก่อน นี่นะ ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ ภายในถือว่าสวยอยู่นะครับนะนี่ เป็นเกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะครับผม ตรงนี้ก็ปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับผม แผงข้างก็กระจกเฉพาะฝั่งคนขับเป็นอัตโนมัตินะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมด นะครับผม ลองเปิด cab นิดนึง สวยนะเห็นแบบนี้ยังสวยนะ เนี่ย cab เคิบสวยอยู่นะครับผม ถือว่าสวยงามนะ แบบนี้นะ เนี่ยดูพวก น็อตเนิร์ดเนี่ยก็เป็นสีส้มทั้งหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย ข้างสวยๆเดิมๆ แต่ว่าในส่วนของซอกด้านในก็ยังมีสีขาวอยู่เนี่ยครับ นะเดิมๆสวยงามนะ นี่นะครับผม สวยงามอยู่ นะ นี่ก็จะได้ในส่วนของโครงเหล็กตามนี้เลยนะครับผมตามที่เห็นตามนี้เลย นะครับผม ก็คุณลูกค้าลองพิจารณากันดูนะครับผมสีส้มนะก็ลองดูนะเป็นปี 2018 เลขไมล์ 65,000 ราคา 504,000 บาทนะ ราคายังไงลองมาคุยกันได้อีกทีนึงนะเป็นสีส้มนะ แต่ว่าแซมจะบอกว่ามีลูกค้าของแซมชอบสีส้มด้วยนะครับ2ลายก็คือลายแรกเนี่ยโลโก้ของบริษัทของเขาเป็นสีส้มพอดีก็ซื้อเลยกับอีกลายหนึ่งซื้อให้คนงานเขาบอกสีส้มอ่ะดีแล้วเขาจะได้เห็นคนงานเขาขับรถไปไหนตอนไหนได้ เด่นสะดวกด้วยเป็นสีส้มยิ่งเขาชอบเลยเผื่อ เจอกลุ่มลูกค้ายังไงลูกค้าลองพิจารณาดูนะสีส้มนะ สนใจยังไงโทรหาแซมนะครับผม 0863543692 นะครับ 0863543692 โอเคครับผมไปแล้วนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ